ครับ การบริการด้านการแพทย์ของโรงพยาบาลพริ้นซ์อุบลราชธานีนะครับ เราพร้อมตั้งแต่ เมื่อ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ หนึ่ง กันยาวันนี้นะครับ ทุกอย่างจะถูกปรับ กระบวนการให้บริการใหม่หมดนะครับ ตอนนี้เราระบบการเก็บข้อมูลของผู้ป่วยทั้งหมดจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ ข้อมูลทั้งหมดจะเป็น paperless โรงพยาบาลจะไม่มีกระดาษ จดบันทึกประวัติผู้ป่วย การตรวจรักษาอีกแล้ว ทั้งหมดจะเก็บไว้ในคลาวด์นะครับ แล้วก็ทั้งเครือจะเก็บไว้ที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านจะไปที่โรงพยาบาลปริ้นจังหวัดไหนก็ตามที่มีอยู่เนี่ย จะดึงข้อมูลออกมาได้ทันทีนะครับ แพทย์ของเราตอนนี้เนี่ย วันนี้เป็นต้นไปเราการันตีแพทย์เด็ก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายความว่าท่านจะมาโรงพยาบาลนี้เมื่อไหร่ ถ้าท่านจะต้องการพบหมอเด็ก เราจะมีให้ตั้งแต่เช้าจดวันจดคืนไล่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้จัดตารางเวรเรียบร้อยแล้วจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สอง เดือนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมที่มาช่วยเนี่ยก็คือ หมอเด็กจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ แล้วก็โรงพยาบาล รอบๆนี้นะครับ ห้าสิบพรรษา โรงพยาบาลวาริน เราใช้ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐนะครับ เพื่อให้น้องๆมีค่าเวร มีรายได้เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านคุ้นชินกับแพทย์ท่านใด ท่านดูตารางว่าหมอมาวันไหนมาหาได้เลยนะครับ หมอบางคนก็เปิดคลินิกอยู่ ก็เปิดคลินิกไปไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เวลาไปหาหมอที่คลินิก ถ้าต้อง admit ถ้าต้องนอนโรงพยาบาล คุณหมอก็จะส่งไปนอนที่โรงพยาบาลที่คุณหมอทำงานก็คือโรงพยาบาลรัฐ ซึ่งมันก็เข้าไม่ได้เพราะมันเต็ม เพราะฉะนั้นก็มานอนที่นี่ก็ได้ครับ เพราะว่าคุณหมอก็มุดซอยข้างเซเว่นมา ก็มาราวอร์ดได้มา แล้วคุณหมอหลายท่านก็ทางนู้นไม่มีที่จอดรถก็มาจอดรถที่นี่อยู่แล้ว แล้วก็เดินไปทำงาน เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสะดวกเนี่ย หมอเด็กเนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองที่เราจะพยายามทำให้สำเร็จก็คืออุบัติเหตุ อุบัติเหตุที่เรียกว่า trauma center หรือศูนย์อุบัติเหตุนะครับ เราต้องมีหมอศัลย์ มีหมอออโธหมอกระดูก มีหมอดมยา ตอนนี้เราเตรียมทีมไว้แล้วนะครับ หมอกระดูกมี เจ็ด ท่านอย่างที่เห็นเมื่อตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็มีทีมหมอศัลยกรรมอีก หกเจ็ด ท่านนะครับ หมอดมยากำลังจะมาเริ่ม full time กับเราในประมาณต้นเดือนหน้า เพราะฉะนั้นเราคิดว่าภายในอีกสักสองเดือนเนี่ยศูนย์อุบัติเหตุน่าจะโอเคนะครับ อันดับถัดไปก่อนปีใหม่เนี่ย เราคิดว่าเราจะมีอายุรกรรม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นโรคฉุกเฉินทางอายุรกรรมโรคที่ไม่ใช่ผ่าตัดนะครับ ก็จะมาที่นี่ก็จะมีหมอเฉพาะทางดูแลให้ ในขณะเดียวกันเราจะเปิดคลินิกเฉพาะโรคนู้นนี้นั้น ตามที่คุณหมอและคนไข้ต้องการ โรงพยาบาลเนี้จะเป็นเหมือน ศูนย์กลางสำหรับคุณหมอและคนไข้ที่จะมาเจอกันเรา provide สถานที่เราจัดสถานที่ให้ คุณหมอเด็กอยากจะเปิดคลินิกโรคภูมิแพ้ ก็มาเราก็จัดสถานที่ให้ อยากจะเปิดโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ อยากจะทำศูนย์เปลี่ยนข้อเข่าในผู้สูงอายุ อยากจะทำศูนย์กายภาพบำบัดนู่นนี่นะเราก็พร้อมที่จะดูแล เอาตามที่ชุมชนอยากได้ นั่นคือเราถามชุมชนเราไม่ได้บอกว่าฉันมีแต่ไอ้นี่ไอ้นี่แต่ว่าชุมชนอยากได้อะไร เดี๋ยวเราจะไปชวนคุณหมอมา แล้วเราเชื่อว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์และโรงพยาบาล รัฐที่อยู่รอบๆนี้ มีหมอทุกประเภท เราไม่ต้อง import หมอมาจากกรุงเทพก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นระบบนิเวศทางสุขภาพ ที่เราเรียกว่า Ecosystem คือมีหมออยู่มีโรงพยาบาลอยู่มีคลินิกอยู่มีโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งมีร้านขายยา มีมีหมอแผนไทยมีทุกอย่างที่ผสมกลมกลืนอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีเขาเรียก harmony แปลว่าอะไรมันมันสอดคล้องเอื้อเกื้อกูลกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เป็นส่วนหนึ่งของระบบการดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเราไม่ได้มาอยู่เอกเทศ เรามาอยู่กับเป็นเพื่อนทุกคน แล้วเมื่อไหร่ชุมชนต้องการอะไรที่เราช่วยได้ อย่างเช่น คุณจะเตะบอลกัน คุณอยากได้ทีมพยาบาลเป็นนั่งข้างสนาม คุณมาบอกเรา เดี๋ยวเราจัดไป คุณจะขี่จักรยานแข่งจักรยานกัน คุณจะวิ่งมาราธอน คุณอยากได้รถ ambulance ไปขับตาม คุณมาบอกเรานะครับ ค่าใช้จ่ายไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นว่าว่างตรงกันไหม ต้องการอะไร ถ้าเรา support ได้ด้วยความยินดีครับ ก็ ท่านกรรมการผู้จัดการก็มายืนเป็นสักขีพยานว่าผมไม่ได้โม้ใช่ไหมครับดร แล้วก็ดรเปิ้ลนะครับ โดย concept ที่ที่อาจารย์หมอพงศักดิ์วิทยากรท่านวางไว้ว่าท่านอยากให้โรงพยาบาลเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน อยากให้คนที่ทำงานในโรงพยาบาลเป็นผู้ให้มีหัวใจของการให้รู้จักให้ ให้รอยยิ้มก็ยังดีนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งเจ้าที่โรงพยาบาลถูกฝึกมาให้เสียสละให้เป็นผู้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์เราก็จะค่อนข้างแตกต่างออกไป เพราะฉะนั้นก็ต้องลองครับว่าเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราจะทำสำเร็จไหม แต่เราก็มาด้วยหัวใจเต็มร้อยที่อยากจะทำเช่นนั้นนะครับ แล้วก็ต้นปีหน้าเราก็จะมีน้องใหม่ที่ศรีสะเกษเป็นพรินซ์ศรีสะเกษด้วยก็จะคอนเซปต์เดียวกัน ปริ้นไปที่ไหนก็คอนเซปต์นี้ครับ อยู่ข้างสุวรรณภูมิข้างเมกะบางนาก็คอนเซปต์นี้ครับ บางทีก็พบทีมเราไปอยู่ที่ชุมชนแออัดบ้าง <laughs> ไปออกหน่วยนู่นนี่นั่นบ้างไปชุมชนหมู่บ้านชาวบ้านบ้างอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกอีกคอนเซปต์หนึ่งที่แตกต่างไป
เอ่อประชาชนในพื้นที่สามารถเข้าถึงบริการของโรงพยาบาลได้แค่ไหนคะหมายถึงราคานี้เราเป็นเรทราคาสูงเหมือนเอกชนขนาดใหญ่หรือเปล่า
ครับ คือเราเปรียบเทียบง่ายๆว่าลูกค้าเราเนี่ยขับ Accord Camry
โตโยต้าแคมรี่
ขับ Altis ขับ Yaris หรือขับ คันเล็กก็มาได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเราไม่ใช่คนขับ Benz บี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเราจะเป็น B C C บวกทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีอ่ะชาวบ้านทั่วไปก็เข้าถึงได้ แล้วก็ราคายาของเราเนี่ยเป็นราคาสีเขียวของของของเอ่อกรมการค้าภายในนะครับ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าไม่แพงสมเหตุสมผล แต่ถามว่ามันจะถูกเหมือนได้ฟรีไหมคงไม่ใช่ เพราะว่าต้นทุนของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเราไม่ได้รับสนับสนุนงบประมาณใดๆนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องซื้อมา แล้วก็ส่วนที่แพงสุดของของโรงพยาบาลเอกชนก็คือค่าคนค่าบุคลากร ซึ่งเราไม่สามารถปรับบุคลากรตามจำนวนลูกค้า เราต้องเอาบุคลากรมานั่งรอ เราต้องมีหมอสูสันเมเด็กออโท เราต้องมีพยาบาลตามที่ราชการกำหนด ไม่ใช่ว่ามีคนไข้ค่อยเอาหมอมา มีคนไข้ค่อยเอาเอาพยาบาลมา ไม่ใช่เราต้องเอามานั่งรอ แล้วไม่มีคนไข้ เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ค่อยๆเยอะขึ้น เราเราก็ต้องรอตรงส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าในราคากรอบของเรากำหนดเนี่ยไม่สูงครับ สมเหตุสมผลแล้วก็ยืดหยุ่น
ในฐานะที่เป็นการประกอบการเกี่ยวกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะช่วงนี้โรคโควิดเองอยากให้คุณหมอช่วยฝากความห่วงใยหรือข้อแนะนำเกี่ยวกับมาตรการของโรงพยาบาลเองแล้วก็อยากจะแนะนำคนในพื้นที่เกี่ยวกับโรคโควิดว่าควรควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างในช่วงนี้ค่ะ
ครับผม รายละเอียดของเรื่องโควิดเนี่ย พวกเราคงทราบกันอยู่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ก็คือนะครับ สวมหน้ากาก แล้วก็ social distance นะครับ แล้วก็ ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆนะครับ ใช้ช้อนกลางนะครับ แต่บางช่วงก็มีข้อยกเว้นบ้าง ตอนนี้ประเทศไทยก้าวสู่อันดับที่เก่งขึ้นเรื่อยๆในการควบคุมโควิด ตอนนี้เราก็จะเริ่มให้คนต่างชาติเริ่มเข้ามานะครับ ทุกคนก็ต้องช่วยกัน เพราะว่ามันเป็นดุลยภาพของความพอดีของชีวิตครับ ถ้าเราจะไม่ติดโควิดเลย แต่ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ไม่มีกิจกรรมทำ ไม่มีงานทำ เราก็อยู่ไม่ได้ ถ้าเราจะมีรายได้เข้ามา เราก็ต้องทำงาน เราก็ต้องมาพบปะเจอเจอกัน เราก็ต้องมีธุรกรรมธุรกิจต่างๆ มันก็มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราจะคุมสองอันนี้ให้อยู่ในสมดุลได้อย่างไร ถ้าป่วยก็มารักษาครับ โรคโควิดไม่ใช่โรคที่น่ากลัว ไม่ได้เจ็บป่วยรุนแรง คนที่ป่วยรุนแรงคือคนที่อายุเยอะ คนที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวส่วนใหญ่แล้วก็เหมือนเป็นหวัด หรือส่วนใหญ่ไม่มีอาการเลยด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเราตระหนักว่ามันมีโควิด แต่เราไม่ตื่นตระหนก เราก็มีสตินะครับ ถ้าเราใส่หน้ากากแล้วมันพูดไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องก็เปิดมันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ใส่ไปเอาไปถอดทิ้งไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าผมคิดว่า เอ่อ เรา เรากลัวมัน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่าเราต้องภาวนาด้วยนะครับ ขออย่าให้มันเกิดรอบสองเลย <laughs> ครับ ครับ ทางเราโรงพยาบาลเราเนี่ยมีกระบวนการขั้นตอนเต็มรูปแบบทุก ทุกสาขาของโรงพยาบาลปิดเลยครับ วัดอุณหภูมิตอนแรก ถามว่าถ้าคนไข้มาด้วยเรื่องเป็นไข้ เราจะแยกคนไข้ไปอีกประตูหนึ่งเข้าอีกฟากหนึ่ง แล้วก็มีการคีประยะห่าง social distancing นะครับ แล้วก็มีการตรวจที่โรงพยาบาลสำนักงานใหญ่ของเราที่สุวรรณภูมิเนี่ย เราก็มีเครื่องตรวจ พี ซี อาร์ ของโควิดเอง โดยที่เราติดตั้งเครื่องเอง เพราะฉะนั้นทุกสำนักทุกเครือข่ายเนี่ย เราก็จะส่งไปตรวจที่นั่นหรือสถานที่จังหวัดที่ใกล้ๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นการควบคุมดูแลป้องกันเนี่ย เราเต็มที่ครับ แล้วก็การทำความสะอาดในลิฟต์ การทำความสะอาดเช็ดแอลกอฮอล์แดมต่างๆ เราทำเหมือนห้องผ่าตัด ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจ เพราะว่าเราทำห้องผ่าตัดแบบนี้อยู่แล้ว พอหลังผ่าตัดเสร็จเราก็ต้องอะไรทำความสะอาดห้องผ่าตัดฆ่าเชื้อหมด ทั้งห้องเราก็ทำอย่างนั้นลามออกมาที่ลิฟต์ออกมาที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ออกมาที่ข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของโควิดสำหรับที่โรงพยาบาลเนี่ยผมว่าไม่น่าห่วงนะครับ ครับปลอดภัยแน่นอน ก็ห้างสรรพสินค้าเขายังดูแลได้เลยครับ ทำไมโรงพยาบาลดูแลไม่ได้ล่ะครับ
ในเรื่องของแผนการตลาดนะครับโดยเฉพาะกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติ อย่างเช่นคนลาวกัมพูชาอย่างนี้นะครับ เราได้มีการวางเป้าหมายของการที่ทำตลาดในกลุ่มนี้ และก็จะอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มแพทย์กลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ เอ่อ คำว่าการตลาดกับการแพทย์และโรงพยาบาลฟังดูอาจจะ ไม่ค่อยระรื่นหูเท่าไหร่นะแต่จริงๆแล้วก็คือการสื่อไปให้ปลายทางเขารู้ว่าเรามีบริการนู้นนี้นั้นเรามีกิจกรรมนู้นนี้นั้นนะครับซึ่งเราวางแผนกิจกรรมทางการตลาดไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ประเทศลาว ปากเซใช่ไหมครับแล้วก็สวรรณเขตนะครับแล้วก็ กัมพูชาเมืองเสียมเรียบ เราก็เซตทีมไว้เรามีคนที่เคยอยู่ในเสียมเรียบเอง ไม่ต้องใครคุณปูหัวหน้าพยาบาลเราเนี่ย ทำงานอยู่ที่เสียมเรียบมาเจ็ดปี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณหมอวรพจน์ ที่มาตรวจที่นี่วันนี้ท่านมาจากสุวรรณภูมินะครับ ตอนที่ยังไม่โควิดอ่ะท่านก็ประจำรอยัลอังกอร์ที่เสียมเรียบแล้วตอนที่บินไม่ได้แล้วอ่ะท่านก็มานั่งอยู่ที่สุวรรณภูมิกับเรา วันนี้ ท่านบอกว่าขอขอมาอุบลด้วยจะมาดูเพราะว่าพอบินได้เนี่ยกำลังคิดว่าเอ๊ะจะกลับเสียมเรียบหรือจะมาอยู่อุบลดีเพราะว่าคุ้นเคยกับ คนไข้กัมพูชา นะครับ คนไข้ลาวเนี่ยเราก็มีน้องท็อปใช่ไหมหมอพานุมาซึ่งดูแลคนไข้ลาวของที่นี่อยู่มาตั้ง สี่ห้า ปีแล้วนะครับ เดิมเนี่ยผมเพิ่งทราบจากทางเจ้าที่เวชระเบียนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรงพยาบาลนี้เป็นชาวกัมพูชา และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนลาว ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอาจจะหมายความว่ามีคนไข้วันละ ยี่สิบ คน ผมคิดว่า ต่อจากนี้ไปอ่ะคนไข้กัมพูชาที่มี สิบหก คนต่อวันน่ะควรจะมีไม่ลดลงแต่ในขณะเดียวกันคนไทยที่มี สองสาม คนน่ะควรจะกลายเป็น สิบหก คน ยี่สิบ คนคนลาวควรจะกลายเป็น ห้า คน สิบ คนเพราะฉะนั้น total ของ คนไข้ โอ พี ดี ควรจะเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ เป็น ห้าสิบ มันน่าจะไปถึง ห้าสิบ ได้ภายในสิ้นปีนี้ นะครับถ้ามันเป็นอย่างที่ผม คิดเล่าให้ฟังในห้องอะว่าถ้าเราใช้ทรัพยากรร่วมกันเรามีหมอทุกแผนกเนี่ยแล้วเราเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สะดวกรวดเร็วกว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างไม่มากนะเขาอาจจะเลือกเอาความสะดวกก็ได้นะครับก็เลยต้องรอดูครับว่าว่ามันจะ work ไหมอีกอันหนึ่งที่เรามองนะครับ ที่นี่มีคลินิกเยอะมากเลยแค่รอบโรงพยาบาลเนี่ยรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยก็มีคลินิกเกือบร้อยละ ทุกคลินิกอ่ะตรวจคนไข้ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบคนอ่ะมันต้อง admit สักคนหนึ่งสองคน ก็ถ้าส่งไปโรงพยาบาลใหญ่แล้วมันลำบากก็มานอนที่นี่อาจารย์ก็มามาลาวมาลาวเองก็ได้หรือจะฝากหมอเราลาวก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เราคิดว่าคนไข้ในเนี่ย ฟลอร์ละยี่สิบห้องเนี่ย ไม่น่ายากที่จะเต็มนะ ผมมีความรู้สึกว่าเมืองมันถูกอั้นไว้อะเดี๋ยวพอสักพักพอปล่อยเนี่ยมันจะมันก็น่าจะโอเค แล้วก็เห็นว่าทางด่านเองเนี่ยก็กำลังจะเปิดในไม่ไม่ไม่นานนักเนี่ยอาจจะภายในเดือนสองเดือนนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะเตรียมที่จะต้อนรับชาวต่างชาติด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดคือ พี่น้องชาวอุบลครับ คนไทยต่างหากที่เราอยากดูแลให้สบายใจ เราอาจจะเป็นทางเลือกที่เพิ่มความรวดเร็วนิดหน่อย ให้จ่ายบ้างนิดหน่อย แต่ว่าสัญญาว่าจะจะไม่สูงมากครับ